สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับใน episode นี้เราจะไปที่ซีซั่นที่สองของซีรีส์งามบุปผาสกุณานะคะที่คาดว่าจะ on air ในปีนี้อะค่ะปีเดียวกันกับซีรีส์ของซีซั่นที่หนึ่งนะคะเราก็ต้องรอดูเนาะแหมอยากให้เขาเคาะเร็วๆนะคะเรื่องนี้ถ่ายทำรวดเดียวค่ะจบทั้งซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองเลยนะคะอยากจะส่งข้อความไปให้ทีมงานหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรกับดาบพิฆาตกลางหิมะด้วยนะคะแหมน่าจะสร้างแบบนี้เนาะถ่ายรวดเดียวให้มันจบไปเลยแล้วก็อยากจะแบ่งเป็นกี่ซีซั่นก็ว่ากันไปนะคะเอาไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณหวังเจี้ยนจะจะเครียดนะคะเพราะเขาเป็นคนเขียนบทละครถ้าบทไม่เสร็จแล้วมันจะถ่ายทำได้อย่างไรเอ่ยนะคะกลับมาที่นี่ค่ะซีซั่นที่สองนะคะของงามบุปผาสกุณาถ้าอ้างอิงตามนวนิยายต้นฉบับนะคะจบดี happy โคตรๆค่ะนางเอกของพวกเรานั้นมีลูกด้วยนะคะจากจากที่โดนโจมตีมาทั้งนิยายต้นฉบับว่านางเป็นหมันนางไม่สามารถจะมีลูกได้นางร่างกายสุขภาพย่ำแย่นะคะแต่ในที่สุดนางเอกของเราก็มีลูกที่อ้วนท้วนนะคะเป็นทายาทให้กับตระกูลเจียงนั่นเองค่ะในละครก็ควรจะมีในฉากของการเลี้ยงลูกให้พวกเราได้ดูบ้างเนาะ <laughs> รอดูแล้วกันนะคะน่าจะน่ารักดีเนาะหยางจือกับหลี่เซียนก็เป็นแบบเออพี่น้องที่สนิทกันในวงการบันเทิงมากๆเลยนะคะตอนนั้นพบกันในจีนปัจจุบันเรื่องอะไรนะ Squid Squid อะเพื่อนๆไปหาดูนะเรื่องนี้ก็ดังไปทั่วเอเชียเช่นเดียวกันน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ทีนี้พอมาเจอกันเรื่องนี้นะคะก็ยิ่งตอกย้ำเนาะทำงานง่ายค่ะเพราะว่าเคยเจอกันแล้วก็เคยแบบสนิทสนมกันมาก่อนจากผลงานเรื่องที่แล้วแล้วนะคะก็เลยถ่ายทำได้ลื่นไหลเป็นอย่างดีเลยนะคะในซีซั่นที่สองนะคะไฮไลท์เด็ดๆก็ต้องอยู่ที่เรื่องราวของการโค่นอ๋องหนิงลงให้ได้แล้วก็เด็ดๆก็อยู่ที่ชีวิตคู่ของหลิวซางกับหลี่โหยเจิ้นนะคะมันจะต้องเป็นในแนวทรมานทรกรรมซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนค่ะแต่หลิวซางในในซีซั่นที่สองต้องเข้มมากขึ้นนะคะเพราะเขาเอาคืนทางด้านของอ๋องหนิงแน่ๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวนะคะของของเรื่องในบ้านของเจียงซางหยางเนาะในเวอร์ชันละครนั้นมีผู้หญิงอื่นถูกอ๋องหนิงยัดเยียดเข้าไปแล้วหนึ่งหลังจากที่เจียงซางหยางกับนางเอกของเราแต่งงานได้เพียงสามวันเท่านั้นนะคะลูกบุญธรรมของอ๋องหนิงก็โดนใส่เข้าไปแต่ว่าดูทรงแล้วก็คือเป็นเป็นเรื่องดี <laughs> เป็นเรื่องดีของนางเอกแล้วก็เจียงซางหยางเพราะว่าเหลียนโจคนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นลูกบุญธรรมของอ๋องหนิงแต่ว่านางนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความคิดน่ะเป็นคนอยากพึ่งพาตัวเองแล้วก็รักเงินมากๆค่ะดังนั้นพอเห็นมู่ตันของเราทำงานเก่งก็คงจะเห็นเป็นไอดอลไปเลยนะคะก็ย้ายมาอยู่ฝั่งของนางเอกแล้วก็พระเอกกันไปโดยปริยายกันเลยค่ะแล้วนอกจากนี้ก็คงมีเรื่องราวของการคลายปมระหว่างความสัมพันธ์ของพระสนมซูกับทางด้านองค์จักรพรรดินะคะซานหลางอะที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะก็จะเป็นไฮไลท์ในในแนวนี้แหละแล้วก็การผ่านด่านเคาะของนางเอกก็คงต้องมีการเสีย เพื่อนรักไปนะคะ บางคนเนาะต้องเสียชีวิตเลยกันเลยทีเดียว เห็นว่าเนาะทางจีนก็ลือๆกันเนาะเห็นในวิดีโอด้วยว่าจู้ฝูอะค่ะต้าฝูของแอดวานนั้นจะแบบเหมือนเสียชีวิตด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีหนึ่ง <laughs> แอดวานยังไม่รู้เรื่องราวเต็มๆนะคะ แต่ก็เห็นผ่านๆมาเฉยๆว่าว่ามันมีฉากอะไรขึ้นมาบ้างนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องราวที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ นั่นก็คือว่านางเอกอะยังเข้าใจว่าพระเอกแต่งงานกับนางเพื่ออยากจะแบบแบบปกป้องนางเฉยๆอะไรแบบนี้ไม่ได้มีใจรักแบบแท้จริงแบบสามีภรรยา แต่ว่าเวลาที่จะต้องแสดงออกต่อคนข้างนอก หรือว่าอ๋องหนิงหรือว่าใครก็ตามก็คงจะต้องมีฉากเสแสร้งแกล้งทำเป็นรักกันแสดงความรัก ซึ่งก็จะทำให้พวกเราก็วิดวิวได้นะคะ มีความน่ารักน่ารัก เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระเอกนางเอกเขามีใจให้กันเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะคะ นางเอกของเราก็ ตาสายตาที่มองเจียงซางหยางก็มักจะเปลี่ยนไปเป็นอ่อนโยนมากๆค่ะ ก็ตกหลุมรักเจียงซางหยาง ซึ่งโดยปกติแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องราวของความเป็นศักดินาเนาะ ความเท่าเทียมกันหรือไม่เท่าเทียมกัน นางเอกก็คงจะรู้สึกท้อแท้ว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกับ สถานะมีความต่ำต้อยนั่นเอง เป็นลูกพ่อค้ามาจากแบบเป็นแม่ค้าอีกต่างหากนะคะ อาชีพนี้ในสมัยก่อนก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับ เพราะว่าผู้หญิงแล้วควรจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในห้องหอไง ไม่มาเปิดหน้าโชว์ตา ไม่มาพูดเสียงดังๆขายของอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าพวกเราในสมัยนี้เราดูก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะ แต่เราก็ต้องเข้าใจบริบทของราชวงศ์ถังนิดนึงนะคะสิ่งที่อาจจะแบบพวกเราสามารถจะเอาไปคิดเป็นการบ้านได้ก็คือใครจะเป็นผู้สารภาพรักก่อนกันอะไม่ว่าจะเป็นนางเอกมู่ตันนะคะ เหอเว่ยฟังของพวกเราหรือว่าจะเป็นพระเอกเจียงซางหยางเออใครจะสารภาพรักก่อนกันนะคะ จริงๆแล้วก็ชอบให้ผู้ชายสารภาพก่อน แต่ว่าสำหรับผู้หญิงแบบมู่ตันน่ะนางกล้าทำทุกอย่างกล้าพูดด้วยก็ไม่แน่อาจจะพูดไปตรงๆก็ได้เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันจุดนี้นะคะก็ต้องรอชม เพราะว่าดูแล้วผู้ชายอย่างเจียงซางหยางเนี่ยคือถึงแม้ว่าเขาจะรักมู่ตันนะ แต่เขาก็ไม่ไม่ได้เปิดเผยอะไร จนกว่าคือเขาเป็นผู้ชายแบบมีความละเอียดอะเขาต้องดูก่อนว่าผู้หญิงนั้นชอบเขาบ้างไหมเออ <laughs> ถ้าผู้หญิงนะคะมีแววว่าชอบเขาเนี่ยถ้าเขารู้จับจับสัญญาณเรดาร์ได้ว่ามู่ตันรักเขาเนี่ยผู้ชายในลักษณะเจียงซางหยางก็น่าจะเริ่มแบบเออสารภาพรักออกมาเรื่อยๆทางคำพูดอะไรก็ว่าไปอาจจะไม่ได้บอกว่ารักตรงๆแต่ว่าการแสดงออกหรือคำพูดอะไรต่างๆนานาอาจจะแบบเอ๊ะทำให้นางเอกเอ๊ะได้นะคะแล้วก็เป็นไปได้นะคะว่าในตอนจบของซีซั่นที่สองนั้นอาจจะมีงานแต่งงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ โดยมีท่านจักรพรรดิหรือว่าซานหลางที่พวกเราได้ยินชื่อบ่อยๆเนี่ยเป็นผู้ที่จัดให้ เพราะว่านางเอกน่าจะได้รับตำแหน่งอะไรที่ที่แบบสูงขึ้นอาจจะเป็นท่านยงท่านหญิงอะไรขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าการแต่งงานในครั้งนี้ที่เราเห็นในซีซั่นที่หนึ่งมันรีบร้อนแล้วก็ลวกๆนะคือคำว่าลวกๆหมายความว่านางเอกของพวกเราในวันแต่งงานเนี่ยยังโดนแกล้งอยู่เลยคือ คือมันเกิดเรื่องนะคะกับตระกูลลู่ซึ่งไปเอาดอกไม้ไปจัดในงานแต่งงานของของยายหลี่โยเจิ้นกับหลิวซางนั่นเองก็ทำให้นะคะเสี่ยวชุนนะคะซึ่งเป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งต้องรีบมาขอความช่วยเหลือไม่อย่างนั้นพ่อต้องโดนแบบลงโทษแน่ๆเลยนะคะมูตันของพวกเราก็จิตใจดีนะคะก็เลยไปช่วยที่งานนั้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตามทรงแบบจีนคอสตูมโบราณที่พวกเราเคยดูมาเนาะในเมื่อการแต่งงานครั้งแรกมันแบบไม่ได้เป็นพิธีการอะไรมากนักมันดังนั้นแล้วมันน่าจะมีพิธีอีกรอบหนึ่งในซีซั่นที่สองซึ่งน่าจะเป็นพิธีแต่งงานที่อลังการมากๆระหว่างเจียงซางหยางแล้วก็เหอเว่ยฟังมู่ตันของพวกเราค่ะแล้วก็ณจุดนั้นพวกเราก็น่าจะได้เห็นมู่ตันได้รับพระราชทานเอ่อเลื่อนลำดับชั้นความไฮโซขึ้นมานะเพราะว่าสังคมราชวงศ์ถังมันก็มีระดับแบบไฮโซระดับท่านหญิงระดับอะไรเงี้ยนะคะแล้วนางเอกของเราก็เป็นเพื่อนที่ที่น่ารักของสนมซูซึ่งเป็นสนมที่จักรพรรดิก็รักมากแล้วก็ยังเป็นแบบเมียของเอ่อคือเป็นผู้หญิงที่เจียงซางหยางนั้นรักซึ่งเป็นเพื่อนสนิทขององค์จักรพรรดิอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภาพหวานก็ยังมั่นใจว่าบาริสเต้ของพวกเรา <laughs> พี่เต้นะคะพี่เต้น่าจะเป็นเจ้าภาพในการแต่งงานใหญ่ให้กับพระเอกกับนางเอกในซีซั่นที่สองนั่นเองนะคะแล้วก็น่าจะแบบทุกอย่างต้อง clear cut จุดที่ต้องมาจากในนิยายต้นฉบับก็คือทั้งในใจแล้วก็ภายนอกของเจียงซางหยางนั้นจะมีแค่เมียเดียวค่ะนั่นก็คือเหอมู่ตันนั่นเองนะคะหรือว่าเหอเว่ยฟัง <laughs> อันนี้มันต้องมานะเพื่อนๆอันนี้เป็นไฮไลท์หลักเลยนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอีกฉากหนึ่งที่ที่ก็ควรจะต้องมาจากในนิยายเช่นเดียวกันเพราะว่าพระเอกของพวกเราเนี่ยเจียงซางหยางอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่านางเอกนั้นยัง virgin อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่ไม่เคยนอนกับหลิวซางเลยเออ <laughs> ยิ่งในนิยายนี่ยิ่งแบบเซอร์ไพรส์โคตรๆเลยนะคะเพราะว่านางเอกในนิยายเนี่ยแต่งงานกับหลิวซางเนี่ยสามปีนะเพื่อนๆส่วนในละครน่ะแต่งงานแค่ปีเดียวเออแต่ว่าจุดที่เหมือนกันก็คือทางด้านเจียงซางหยางนั้นไม่เคยคิดมาก่อนนะไม่เคยนึกไม่เคยคาดฝันว่าแบบมูตันนางเอกของพวกเรานั้นจะยัง virgin อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นฉากเข้าหอก็ควรจะมาเช่นเดียวกันอันนี้ก็ไฮไลท์ในในส่วนที่เป็น part ความรักของพระเอกนางเอกนะคะคือมันมันจะให้ความรู้สึกที่ดีเนาะเพื่อนๆว่าไหมเออฉากเนี้ยก็ควรจะมานะทีนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะอยากรู้ว่าในนิยายต้นฉบับแล้วนะคะรายละเอียดคือจบอย่างไรนะคะในส่วน part ของพระเอกนางเอกนะคะด้วยความที่พระเอกของพวกเราหลังจากที่ออกออกรบแล้วก็ปราบกบฏให้กับทางด้านองค์จักรพรรดิซึ่งในเวอร์ชั่นของนิยายอ่ะไม่ใช่อ๋องหนิงนะที่เป็นที่เป็นกบฏนะเพื่อนๆมันมีหลายอ๋องเพื่อนๆอ๋องอื่นอ๋องอื่น <laughs> ทีนี้เนี่ยพอปราบกบฏได้หมดแล้วนะคะก็ทำงานอยู่พักหนึ่งนะคะเป็นที่ปรึกษาขององค์จักรพรรดิแล้วก็เป็นแม่ทัพแบบคู่ใจแต่ว่าเป็นแม่ทัพที่อารักขาจักรพรรดินะอยู่ใน อยู่ในราชสำนักนะคะ ทีนี้เขาเองก็เหมือนกับแบบมันอิ่มตัวแล้วนั่นเองค่ะ อยากจะใช้เวลานะคะกับมู่ตันแล้วคือเขาอะไม่ชอบกฎเกณฑ์ในวังหลวงในราชสำนัก คือเขาเขาไม่อยากจะแบบมีกฎเกณฑ์อะไรอีกแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจลาออกไม่เป็นขุนนางแล้วเพื่อนๆ เป็นผู้ชายนะคะที่ไม่เป็นขุนนางติดตัดสินใจลาออกเพื่อมาอยู่กับเมียมาใช้ชีวิต <laughs> อยู่กับแม่ค้านะคะ เหอ เหอไว้ฟังนั้นก็เป็นแบบผู้ที่ผู้ที่บริหารธุรกิจมีสวนใหญ่ๆ คือฟางหยวนนั่นเองในนิยายอ่ะ ก็บริหารฟางหยวนแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขกับเจียงซางหยางนะคะ แล้วก็ให้กำเนิดลูกแฝดอีกด้วยนะคะอ่าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เล่าได้เฉพาะที่ต้องอ้างอิงนวนิยายต้นฉบับเนาะ ส่วนในละครนั้นจะจบแบบไหนในรายละเอียดเดี๋ยวเราต้องรอดู ไม่แน่อาจจะได้เจอเวอร์ชั่นละครแบบมหัศจรรย์ก็ได้นะคะ คนที่เคยเป็นศัตรูอะไรกันมาก่อนกับนางเอกก็อาจจะมาเป็นเพื่อนบ้านกัน <laughs> ได้ไหมได้ไหมเออไม่รู้เหมือนกัน คนที่เป็นศัตรูกับนางเอกก็อย่างหลี่โยเจิ้นใช่ไหมแต่หลี่โยเจิ้นจะรอดจากโทษประหารหรือเปล่า เพราะว่าตระกูลหลี่ยังยังใช้ชื่อตระกูลหลี่อยู่เนาะ ก็อ๋องหนิงนั้นกบฏนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามด้วยความที่ ตัวละครที่มาเล่นเป็นหลี่โยเจิ้นก็เป็นน้องเจ้าหยาฉินนะคะ ก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร แล้วก็ทางด้านหลิวซางเองก็เป็นคุณเว่ยเจ๋อหมิงก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นไม่แน่บทมหัศจรรย์ในเวอร์ชันละครมันอาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้นะเพื่อนๆ แบบกลับตัวกลับใจในช่วงท้ายๆของเรื่อง ก็สามารถจะแบบมาดีกับนางเอกได้ เพราะว่านางเอกของเราดูจากทรงแล้วในละครคือเป็นคนจิตใจกว้างขวาง แล้วก็ไม่ถือสาเรื่องราวอะไร อภัยได้ตลอดดูอย่างเซิงอี้สิเพื่อนๆ นางก็โคตรจะอภัยสุดๆเลยนะคะ คือเซิงอี้แบบสามีของนางไม่ดีอะหวังชิงอะแบบจะเอามู่ตันของพวกเราให้ได้รับชีวิตที่ลำบากอยู่ตลอดเวลา มู่ตันก็ยังอภัยให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็รอดูในละครเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ